สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ ขึ้นของพลาสติกนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ขายไม่หมดครับ นี่ครับ ขึ้นกับทีมงาน มืออาชีพเหมือนเดิมครับ แกะพลาสติก ต้อง มืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์ถึงจะแกะได้เร็วไว นะครับ ช่วงนี้ราคาพลาสติกถูกครับ ราคาก็ไม่ดีเท่าไหร่ ครับ คุมตะข่ายครับ เวลาวิ่งรถ เดี๋ยวปลิวโดนรถเขาครับ ครับ เอาลงข้างใต้ก็ได้ ลงข้างบนนี่ ครับ มัดตะข่ายไว้ มัดเลย ครับ ที่จริงก็มีเยอะอยู่นะครับ แต่ผม เก็บไว้เผื่อราคามันขึ้นครับ นี่ครับ พลาสติกอ่อน ที่ผมเคยลงคลิป นะครับ นี่ครับใช้หมดเลยครับของนี้ ของเครื่องซักผ้าครับนี่ครับ
แสงผูกเลย
แล้วก็แข็ง แข็งจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เป็นแข็งนะครับนี่ครับ ยังไม่ทันขายครับ นี่ครับ วันนี้ ของเครื่องซักผ้านะครับ แต่ว่ามีแต่ถังใหญ่ๆ กับพัดลม แต่วันนี้ขายเฟืองครับ เฟืองเครื่องซักผ้า ชิ้นใหญ่ นะครับ ใหญ่หนาหนักด้วยนะครับเมื่อวานนี้เบา น้ำหนักไม่ค่อยได้ครับ วันนี้ผมคิดว่าน้ำหนักดีนะ ขายเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อเครื่องรถใหญ่ เขาครับหมดพอดี ได้ไม่เยอะ ได้ 2,000 ครับ <laughs> วันนี้ได้ 2,500 ผมไม่ได้บดครับถ้าใครมีเครื่องบด เพิ่มกำไรเพิ่ม กำไรได้นะครับนี่ครับ โดยเฉพาะสีขาว บดได้นะครับแยกบดนี่ครับผมไม่มีเครื่องบดครับ ถ้าใครบดก็ รับซื้อไปบดได้นะครับ ผมขายอยู่นะครับพลาสติกอ่อน ตอนนี้ผมไม่บดครับผมขายเป็นชิ้นใหญ่เลยครับ แนะนำเพื่อนๆพี่น้องใครอยากมีอาชีพก็ซื้อไปบดได้ครับ นี่ครับ บดขายน่าจะได้อยู่ประมาณ10 กว่าบาทครับ ประมาณนี้แหละครับแยกสีด้วยครับ นี่ค ครับ